อันนี้มันโดด อันนี้ขโมย ขโมยกิน <laughs> ถ่ายไม่ทันครับ โดดเลย โดดคาบเลย เจ้าของมันเอาห้อยไว้ โดดตรงนี้ หาขโมย ไก่ทอดนะครับ อร่อยบ่ อร่อยบ่มึงเดี๋ยว ให้ถ่ายเอาไปแจ้งเจ้าของนะครับ ให้แจ้งดีไหม สงสารไหมครับ แจ้งดีไหม นะมาส่งพัสดุเจอพอดี จะถ่ายไม่ทันตอนมันโดดครับ เฮ้ย เฮ้ย มันจะโดดอีกแล้วครับ ดูสิครับ ดูสิครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ รู้ช่วยไงครับ มันก็หมดไปแล้ว อาหาร ไม่พอแล้วนะ พอแล้ว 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 ไป พอแล้ว ไม่ทำละ หมดละ นะแค่นี้แหละครับ ส่งของก่อน